ลา ลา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  ลา ลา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 
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการ ทำความดีถวายแม่ของแผ่นดิน เฉลิมวโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
แขกผู้มีเกียรติและนิสิตที่เข้ามาร่วมงานทุกคน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขออวยพรให้การจัดงานโครงการดังกล่าวประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และขอเปิดโครงการ ทำความดีถวายแม่ของแผ่นดิน เฉลิมวโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา ณ บัดนี้
บอกบอกที่ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ห่าง แค่ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่างที่เริ่มทำให้ฉันได้มั่นใจกว่าที่เคยรู้สึกลึกๆกับใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้ที่เคยได้มีมาแต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาฉันจะพาเข้าไป หากหากมีวันไหนที่เธอไม่อยู่ อยากให้เธอรู้ว่าทุกทุกวันฉันมีเธออยู่ในใจตลอด แค่ได้อยู่ตรงนี้และมีเธอกอดไม่ว่ามันจะหนาวสักเท่าไรกอดของเธอยังอุ่นและนุ่มกว่าใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรั กเราไม่ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้ที่เคยได้มีมาแต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใครถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาฉันจะพาเข้าไป ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดีเธอให้เขาที่ต้องสีชมพู ก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งคันคงยังไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพบชีวิตก็สู้ต่อกันไป yeah มันเป็นสีชมพูไงอะ เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจนโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำเธอหากคนเรายังรักกันดี โลกใบที่มี คงไม่บอบช้ำก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งโลกคงทำไม่ไหว เป็นคนธรรมดาให้ทำอย่างไรหรือว่าคงต้องเอาสติ๊กเกอร์แปะโลกนี้ไว้ ให้ม มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อรักกันมาพบโลกนี้จะน่าอยู่เพียงใด Yeah. ยังคงร้อนยังมีความรักให้รักเป็นดังสายลมช่วยดับร้อน กับฟ้าที่ยังร้อนมันยังร้อนยังคงร้อนน้ำตานองฟ้าร้องไปเถิดเธอใจให้เหนื่อยล้า กับรักที่เคยรักใจยังรักความปวดร้าวใจยังเหน็บหนาวให้รักเป็นดังเชื้อไฟให้ชีวิต กับโลกในวันนี้ใจดวงนี้ยังมีความหวังแม้จะหนักเท่าไรแม้จะเหนื่อยแค่ไหนเพียงใจยังมีรักให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อทุกอย่างสดใสอะไรอะไรก็สีชมพู yeah ที่ไหนเมื่อไรใครๆก็รู้ แค่ใจดวงนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็เข้าใจ อยู่ร่วมกันด้วยรักโลกนี้จะงดงามเพียงใด
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่างแค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง อู้ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้ ง อ้าวก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนของฉันสวยงาม อ้าวในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้เป็นยังไง อู้ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง
ความรู้สึกที่ได้มา อ่ารณร่วมใจสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาทำให้ ผู้คนหรือว่านิสิตในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้ รู้จักถึง พูดแหละ ความปลอดภัยบนท้องถนน การสวมหมวกนิรภัยว่าการสวมหมวกนิรภัยเนี่ยมีประโยชน์กับเราอย่างไรทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากอุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างไร
หมวกกันน็อก ครับความรู้สึกเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับอย่างอื่นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับเอ่ออาจารย์ในรายวิชานะครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้พวกเราทำให้ได้ปลุกจิตสำนึกนะครับนิสิตที่เรียนเกี่ยวกับรายวิชานี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเอ่อวินัยจราจรนะครับหรือว่าเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับขอบคุณครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมรณรงค์กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆในการเรียนวิชา Living นะคะการจัดการการดำเนินชีวิตนะคะก็สิ่งก็คืออยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเคารพกฎวินัยจราจรนะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวนะคะเพราะว่า แล้วก็ เพราะว่าแบบพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเปิดไฟเลี้ยวนะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าอุบัติเหตุหลายอย่างเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความที่เราประมาทแล้วก็เราไม่รู้ตัวนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเคารพกฎวินัยจราจรด้วยนะคะค่ะ
เปิดไฟเลี้ยว
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมโครงการเนะครับโดย ก็รู้สึกแบบว่าแบบ อยากแบบขอบคุณอาจารย์ครับที่แบบเออให้เรามาร่วมโครงการดีๆแบบนี้ครับก็แบบตั้งแต่อยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งมาเนี่ยก็ได้ข่าวแบบ เกี่ยวกับ การล้มของมอไซค์เงี้ยครับแบบอุบัติเหตุทำให้แบบนิสิตเนี่ยเสียชีวิตเยอะครับก็โครงการนี้นะครับก็ ผม ผมคิดว่ามันดีมากครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถเอ้ยมันทำให้เราเนี่ย ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยบนท้องถนนครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมโครงการนี้ครับผม
ครับก็พวกเราเป็นตัวแทนจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ พวกเราได้มาเข้าร่วมโครงการรณรงค์ในการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ โดยมีทั้งการสวมหมวกกันน็อก การเคารพกฎจราจรต่างๆ ซึ่งจากที่เห็นเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่ามีทั้ง ตัวขบวนที่เป็นของคนเจ็บป่วยจากการที่ ขี่รถไม่ปลอดภัย คือประมาทอาจจะไม่ได้สวมหมวกกันน็อกหรือว่าขับขี่ในขณะที่เมาสุราหรือว่าพวกสารที่มีแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งทีนี้
อ่า แล้วความรู้สึกที่ได้มาเดินรณรงค์โครงการเนี่ยครับ
ก็สำหรับความรู้สึกนะครับ คือพวกเราก็ได้มาเดินรณรงค์ให้กับ ผู้คนได้มีความปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ตัวเรานั้นได้เป็นส่วนหนึ่งถือว่าถือเป็นหมอส่วนหนึ่งแล้ว ก็เลยถือว่าท่านได้ช่วยให้คนนั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มีอัตราการบาดเจ็บลดน้อยลง ก็ถือว่าเราได้รู้สึกดีมากแล้วครับ
Safety first.